เจาะอย่างนั้นเลย จะนะฟื้นแล้วครับ เจาะต้นลองมาดูก็ได้ครับ ตอนนี้น้ำท่วม ขังเลยเวลาฝนตกชุกๆมาครับ น้ำท่วมขังเลย เว้นนี่เลยแต่เจาะครับ เจาะให้เห็นอย่างนี้แล้วก็ แช่ไตรโครมาทุกเจ็ดวัน นะครับจนกระทั่งฟื้นแล้วรัดแล้วครับเนี่ย ฟื้นแล้วครับเนี่ย แห้งเลยครับ เขาเรียกว่าโรคเน่าคอดิน อันนี้เกิดจากการน้ำท่วมขังครับ
ต้นนี้เหมือนเคยป่วยใช่ไหม
ป่วยครับใบร่วงด้วย ใบเหลืองด้วย
นี่ไม่ใช้สารเคมี
ดูใบไม่สมบูรณ์เท่าคนอื่น
ใช่ครับนะฮะ
ไม่ใช้สารเคมีใช้ไตรโคเดอร์มา
ไตรโครมาอย่างเดียวครับ แล้วก็ทาต้นคือปูนแดงครับ
ทายังไงฮะ
ปูนแดงก็ทาแผลครับอย่างนี้นะฮะอย่างกรณีอย่างเงี้ยครับที่เป็นแผลอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ครับแห้งแล้วครับ
เพราะมันเป็นโรคคอนเออะไรคนเน่า
อันนี้เขาเรียกว่าครับแผลไฟทอปโลล่านะครับมันเน่าอันนี้รัดเลยนะครับ ปูนแดงอย่างเดียวแค่นั้นเองครับ
เริ่มทาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ไม่ว่าพอเรารู้ว่ามันเป็นแผลขูดเลยครับนี่ครับขูดขูดแล้วก็ ทาเลยครับเนี่ยเนื้อรัดถูกไหมครับเนื้อรัดเลยนะ
แล้วทากี่ครั้ง
ก็ก็ทุกเจ็ดวันนะครับ อ่าจนกว่าแผลมันแห้งอันนี้อันนี้แห้งละอันนี้แห้ง ก็อยู่ประมาณสามครั้งครับ
แล้วแล้วแผลแห้งก็คือเชื้อหมด
มันก็ไม่หมดครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่ลามต่อถ้าถ้าเนื้อมันรัดก็แสดงว่า ทุเรียนเริ่มดีแล้ว ถ้ามันลามต่อนะครับพวกนี้ไม่จะเยอะหมดเลย
ครับแล้ว
ครับเด็ดอันนี้มันแห้งมันรัดแตก
แล้วหลังจากนั้นทำไงให้เกิดเป็นลามต่อ
ลามต่อทาขูดทาต่อส่วนมากไม่ค่อยลามครับ ถ้ากิ่งมันโล่งแดดมันส่องถ้าฝนไม่ชุกมากไม่มีลาม
เนาะ
เพราะว่าถ้าความชื้นสูงอะความชื้นในดินสูงยังไงยังไงมันก็เกิดครับ
ไฟทอปธอร่าเนี่ยนะ
ครับ ความชื้นในดินสูงเพราะว่ามันอยู่ในดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นของผมนี่ก็คือป้องกันโดยการราดเชื้อไตรโครมาทุกสามเดือน
แต่ไฟทอปธอร่าเนี่ยเกิดฤดูฝน
ทุกสามเดือน
ไม่มันก็ครับน่าจะเกิดได้เยอะเพราะมันมันความชื้นไง
เกิดเยอะกว่า เอาความ
ความชื้นมันสูง
แล้วแล้วพี่เตรียมไตรโคเดอร์มายังไงไปเอาที่ไอ้พอดอ
อ่าคืออย่างนี้เมื่อก่อนอ่ะผมทำด้วยการเอามาเพาะกับข้าวสุกแต่เนื่องจากผมไม่มีเวลาตอนตอนนี้ของบริษัท อะไรเขาทำของไตซานมาขายนะก็เลยยกถังมาเลยครับครึ่งกิโลต่อน้ำต่อน้ำอ่า ปิ๊บหนึ่งแล้วก็เท
ทุกทุกสามเดือนทั้งปีเลยเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ได้นั้นกิโลหนึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็พ่น
ทุกต้น
สเปรย์คนเลย
หรือว่าเฉพาะต้นที่เป็น
ทุกคนทุกคนเลยครับทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
ครับ
ทุกกี่วัน
สามเดือนหน
ตลอดสามเดือน
สามเดือน ทุกสามเดือนต้องต้องราดไม่ว่าจะหน้าแล้งหน้าฝนครับ
อ๋อต้อง โอ
ปีหนึ่งพ่นสี่ค้รั้งอ่า
ครับ
ได้ได้ผลดีหมายความว่าไม่เกิด
ก็คือ ถามว่าเกิดไหมแต่โอกาสมันจะเกิดนะก็คือมันจะช้าแล้วมาถึงมันเกิดเกิดไม่มากอะไรนะครับ
และและไอ้ที่มันเกิดเพราะสาเหตุอะไรอ่ะ
ก็
เป็นกันเยอะมาก
หนึ่งก็คือดินเป็นกรด นะครับดินเป็นกรดถ้าดินเป็นกรดนะทุเรียนมันอ่อนแอต่อโรคอยู่แล้ว ถ้าถ้าอ่อนแอต่อโรคแล้วโรคมันเข้าง่ายนะครับมันเข้าง่ายเพราะฉะนั้นเวลามันโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยหน้าฝนนะครับ ต้นมันเนี่ยบางทีมันหาที่ออกไม่ได้อันไหนที่อ่อนแอที่สุดมันก็จะปล่อยผุออกมาน้ำมันจะเยิ้มออกมาไอ้ตรงนั้นเชื้อมันก็จะเข้าเลย เวลาเวลาหน้าฝนนะต้นไม้จะดูดน้ำเยอะถูกไหมครับพอดูดน้ำเยอะเนี่ยเชื้อมันก็จะตามเข้าไปอันไหนที่มันเป็นแผลหน่อยบูบางหน่อยมันก็อ่ามันก็จะผุน้ำออกมาเชื้อมันก็เข้าทำลายต่อ
อันนี้มันระบาดเหมือนโควิดไหมมันระบาดเท่าต้นอื่นไหม
ถ้ามันอยู่ติดอีกก็ระบาดเหมือนกันนะ
แล้วดินมันจะเป็นกรด
ถ้าเป็นที่สูงนะครับถ้ามันไหลลงมาตามทางนะเป็นทั้งแถบแหละ
พี่แล้วดินมันจะเป็นกรดได้ไงนะเมื่อเราก็
เป็นครับถ้าใส่เคมีหนักๆครับ ถ้าใส่เคมีหนักๆเพราะฉะนั้นของผมนี่ก็คือต้องทำให้ดินเป็นกลางๆไว้ก็คือเคมีอินทรีย์สลับกัน นี่คือวิธีแก้ง่ายๆครับไม่ต้อง
อธิบายหน่อยได้ไหมฮะเคมีอินทรีย์ต้องใส่เคมียังไงใส่
คือหมายความว่าสลับกันนะครับงวดนี้ใส่เคมี งวดหน้าใส่อินทรีย์อย่างเงี้ยครับ
ค่าของดิน พี เอช เท่าไหร่ครับถึงทุเรียนชอบ
ห้าจุด <laughs> ตั้งแต่ห้าถึงไม่เกินหกจุดห้า
อ๋อห้าถึงหกจุดห้า
ความชอบ
พี่อินทรีย์พี่ใช้อะไรใช้ปุ๋ย
ครับกลางกลางกลาง ตัวไหน ตัวไหนครับ
อินทรีย์อ่ะ
อินทรีย์ผมใช้พวกขี้ไก่เม็ดขี้ค้างคาว ครับแล้วก็ตอนนี้ อ่ามันมีอินทรีย์ฮิวมิกอีกตัวหนึ่งอินทรีย์เราไปเคลือบฮิวมิกที่มาใช้กันก็ได้ผลดีครับ แล้วก็พวกเคมีอินทรีย์
พวกนี้สามารถหาได้ในท้องตลาด
ท้องตลาดทั่วไปครับ
ไม่ไม่ต้องไปนั่งทำนะหรือ
คือตอนนี้มันเวลาทำของเกษตรกรมันน้อยครับเพราะมันอยู่กับสวนเยอะเพราะนั้นมันก็ต้องเอาที่มันสำเร็จรูปแล้วไวครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงบริษัทไหนดี
เราต้องศึกษาครับ
ทำศึกษาพี่นี่คือ
อ่าครับ หมายความว่าต้องมีอ่าทะเบียนการค้าที่กรมวิชาการยอมรับ อ่านะครับ ต้องแบบนั้นไม่ใช่ว่าเอาถุงหุ้มมาไม่มีตาอะไรอันนั้นก็ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับที่มีทะเบียนการค้าแล้วก็กรมวิชาการ ยอมรับนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถึงถูกกฎหมายแต่ว่าไอ้ผลิตภัณฑ์เขาจะดีขณะที่เราต้องซื้อลงทุน
อ่าส่วนใหญ่นี่เกษตรกรจะทดลองใช้ก่อน นะครับถ้าใช้แล้วได้ผลก็สั่งต่อ เอาอ่าอย่างผมก็แนะนำให้กลุ่มนะอย่างที่อย่างกลุ่มผมนะใช้ดีแล้ว ก็จะรวมตัวรวมกลุ่มกันซื้อเราจะมัน
ต้องมีหน่วยทดลองก่อน
อ่าใช่ครับส่วนมากคนที่เขาจะขาย
ทดลองใช้ก่อน
คนส่วนมากคนที่จะขายให้เราเนี่ยเขาจะให้เราทดลองใช้ก่อน ครับไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆเขาจะมาทดลอง
มีการพิสูจน์ทราบแล้วถึงจากนั้นถึงมาสรุปแล้วถึงจะตัดสินใจว่า
ถึง ตัดสินใจใช่ครับ
เพราะทุกอย่างมันต้องควักเงิน
ถูกต้องครับปริมาณเยอะด้วยนะครับเงินในจำนวนเยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องมั่นใจก่อนถึงจะซื้อครับเพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยก็คือใช้ปุ๋ยไม่กี่ตัวหรอก นะถ้ามั่นใจเลยถึงใช้ครับ